แกพูดอีกทีสิ
ลูกแกมันเป็นเคสหายาก ไม่มีโรงพยาบาลที่ไหนในประเทศนี้รักษาได้หรอก
ผมจะหาทีมแพทย์จากต่างประเทศ มารักษาเธอเอง
เป็นไปไม่ได้ ต้องหาทีมแพทย์ที่วิจัยเฉพาะด้านนี้เท่านั้น ถึงจะรักษาลูกแกได้ แกไม่มีทางหาได้หรอก
เราจะทำยังไงกันดี
นี่คุณจะไปไหน
ฉันจะไปหาคุณปู่ไปยืมเงินเขา ฉันต้องหาคนมาช่วยซีนา เขาจะให้ฉันทำอะไรฉันยอมทำหมดทุกอย่างคามินคุณปล่อยฉันไปเถอะนะ
ผมได้ทีมแพทย์ที่ทำงานวิจัยโรคนี้มาแล้ว พวกเขาจะรีบรักษาซีนาโดยเร็วที่สุด
คามิน ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรเนี่ย ฉันเชื่อคุณทุกอย่าง แต่นี่มันคือชีวิตของซีนา ซีนาเธอเป็นลูกสาวของฉัน
คุณว่าไงนะ ซีนาคือลูกของเราเหรอ
ฉันจะเชื่อฟังคุณปู่ทุกอย่าง ถ้าคุณปู่สั่งให้ฉันต้องไปแต่งงานกับใคร ฉันก็จะทำ ขอแค่เราเขาช่วยรักษาซีนาให้หายดีก็พอ
ปาสิตา คุณมีสติหน่อย คุณจำมายุเรศได้ไหม เศรษฐีเมืองเวนอสอะที่ผมเคยช่วยชีวิตไว้ เธอช่วยผมหาทีมแพทย์ได้แล้ว คุณใจเย็นๆก่อน ให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมืองเวนอสมาพบฉัน